มวยไทยเจ็ดสีเตรียมเฮ ข่าวคราวของมวยช่องเจ็ดครับที่เตรียมจัดมวยสัญจรต่างจังหวัดสี่ภาคอาทิบุรีรัมย์ภูเก็ตเชียงใหม่หลังมวยกลับมาชกได้ตามปกติครับแฟนมวยเจ็ดสีเนี่ยรอเฮได้เลยมีจัดสัญจรแน่นอนครับ มาดูตัวอย่างที่ดีของวงการมวยครับน้ำใจนักมวยเก่าสามารถพยัคฆ์อรุณนายกสมาคมกีฬามวยไทยนายขนมต้มมอบเงินบริจาคนะครับให้เพื่อนร่วมอาชีพกับเจ้าจอมโวเชิญยิ้มครับนี่คือฉายาครับที่ตอนนี้ตาขวาบอดสนิทพร้อมกันนี้สมาคมกำลังช่วยประสานงานไปยังสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยเพื่อขอรับเงินสนับสนุนกองทุนเลี้ยงชีพต่อไปเราชาวมวยจะไม่ทิ้งกันครับ อีกหนึ่งข่าวครับนักรบหรือว่าเจ้าแก่นสวนขอเฮียชุ้นชิงแชมป์ช่องเจ็ด ข่าวข่าวของนักรบแหละครับจากชิงแชมป์หนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ช่องเจ็ดสีจากเจ้าแบทแมนครับหรือว่าเหนือธรณีนั่นเองตอนนี้ฟิตมากร่างกายอยากปะทะช่วงหลังแพ้คะแนนแค่ศิวกรเพียงคนเดียวติดตามเอาไว้ให้ดีครับข่าวนี้ ต่อด้วยมวยต่างจังหวัดครับหนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่เตรียมงานใหญ่จัดมวยที่ภูเก็ตครับหลังจากตอนนี้นะครับภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เปิดรับต่างชาติรอเคลียร์ทุกอย่างนะครับแล้วก็จะมีการแถลงข่าวให้แฟนๆได้ฮือฮาอดใจรอครับไม่รู้ว่ามวยต่างจังหวัดนะครับมวยภูเก็ตกับมวยในเมืองกรุงอันไหนจะมาก่อนกันติดตามไว้ให้ดีครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยครับ